สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในช่วงข่าวสั้นเกมมือถือนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับ Area F ทู นะครับที่มีหลายๆคนแบบถามผมมาค่อนข้างเยอะนะถามผมมาเรื่อยๆนะครับทั้งในคอมเมนต์ใน YouTube แล้วก็ในส่วนของ แชทใน Facebook นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับ Area F ทู นะครับนะตอนนี้ก็มีข่าวจากทางต่างประเทศนะครับที่แบบฝรั่งเขาพูดคุยกันอะไรประมาณนี้นะครับข่าวต้องบอกก่อนนะว่าตัวข่าวไม่ได้ออกมาจากทาง Official นะครับอันนี้เป็นข่าวที่แบบทางแบบต่างประเทศเขาคุยกันนะครับแล้วก็จะมีเว็บไซต์ของคูก้าเกมนะครับที่หลุดออกมาด้วยนะครับที่ขึ้นว่า coming soon นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเว็บให้ดูเนาะก็รายละเอียดนะครับที่เขาพูดคุยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวเกมรู้สึกว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละคร character ต่างๆนี่ครับพวกตัวละครต่างๆพวกอวตารนู่นนี่นั่นนะครับจะปรับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็รูปแบบของตัวเกมไม่แน่ว่าจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะครับนะก็ประมาณว่าจะปรับดีไซน์ใหม่นั่นเองนะครับนะไม่ให้เป็นแบบแบบเดิมครับเพราะว่ามันจะโดนฟ้องอีกรอบนึงนะครับถ้ากลับมาเปิดแล้วเป็นแบบเดิมนะครับถ้าใครยังจำเกมลักษณะนี้ได้นะครับใครจำ Fortcraft ได้นะครับที่ไปเหมือน Fortnite นะครับแล้วก็ปิดไปประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับแล้วก็กลับมาเปิดในส่วนของ Creative Destruction นะครับที่ดีไซน์ใหม่ของทางค่าย NetEase ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้จะเป็นสไตล์นั้นหรือเปล่านะออกมารอบแรกนะครับโดนฟ้องแล้วก็ถอนออกไปนะครับแล้วก็กลับไปพัฒนาใหม่นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะข่าวในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับนะก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาขึ้นมาดูในส่วนของเว็บไซต์แล้วกันนะอ่ะอันนี้จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์ที่หลุดออกมานะครับจริงๆก็จะเป็นเว็บของผู้ให้บริการของตัว Area F ทู นั่นเองนะครับก็คือ Kuka Game นะครับนะก็ตัวนี้ผมลองไปเช็คชื่อเว็บไซต์มาแล้วนะครับที่จดก็คือจะจดจากประเทศฮ่องกงนะครับนะก็ ไม่ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับในความคิดผมนะก็เนี่ยครับขึ้นหน้าเว็บว่า coming soon แล้วนะครับถึงจะ slash คำว่า shop ก็เถอะนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้า policy ของตัวเว็บกันนะครับจริงๆเราสามารถดู policy ได้นะครับใส่ เว็บ kuka dot com นะครับประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยว slash นะครับแล้วก็ policy นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดอ่า policy ของเขานะครับก็ privacy policy นะครับจะเป็นข้อตกลงส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับนี่ enjoy นะครับ limited นะครับจริงๆบริษัทนี้จะเป็นบริษัทของทางอาลีบาบาเขานะครับเป็นกลุ่มทุน นะแล้วก็เขาจะบอกอธิบายว่าเว็บไซต์นี้เก็บข้อมูลอะไรบ้าง นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดบริษัทนะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับที่จดไว้นะครับอยู่ที่ประเทศฮ่องกงนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะก็น่าจะเป็นเว็บไซต์จริงแหละจากที่ผมไปเช็คนะครับเพราะว่าตัวเว็บไซต์ก็ทำขึ้นมาค่อนข้างนานแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มีอัปเดตข่าวสารประมาณนี้แล้วกันนะครับต้องบอกกันอีกรอบนึงนะครับข่าวนี้ไม่ได้ยืนยันจาก Official นะครับผม เห็นของฝรั่งเขาแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเว็บทรงเว็บไซต์อะไรแบบนี้เพิ่มเติมเองนะครับนะให้ข้อมูลประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ